ยอน
ดื้ออีกแล้วเหรอ
ด้วย
หมดเลย
วอนบีไปตัว
ไม่ได้ดื้อไปจกปูน
ใช่
หมอครับหายแล้วครับผมจะไปไล่หลานผมแล้วครับหมอ
ไล่หลานเหรอหลานจะไปจกปูนทำไมทำกับหลานอย่างนั้นน่ะ
หลานมันจกไปแล้วครับ
อ๋อหลานจกไปแล้ว
ไปแล้วเปลือกร
ไดโนเสาร์ต้องการไป
ได้แล้วค่ะ
อ๋อเพราะว่าทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าจ้า
มีข้าว
กับสนอกับสนอ
ไอ้เหี้ยรถน้ำมันหมดเหลือ6
เปิดน้ำมันเหลือ25มึงใส่ให้มันครบดิหมวกอ่ะ
เดี๋ยวดิ กูหน่วงอ่ะมึงให้กูใส่อะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวว่าแต่มึงไงพักหลังอัพสล็อต400มาปุ๊บกูหน่วงเลยอ่ะ
เออก็เลยไม่นี่ไง ใช่คนเก่าจำไม่หมดเลย เร็วไอ้ดื้อ ดื้อไปไหนแล้ว
ขยะย้อนเหินใหญ่ไปเหินใหญ่เหินใหญ่
กูนึกว่าด่าลูกกูว่าขยะ ไอ้ครับเป้า
ครับ
หลัง
อยู่ไหนพี่วิเชียร
หน้าร้อยเดียวแล้ว
อยู่ไหน
เหินใหญ่เหินใหญ่เหินใหญ่
โอเคโอเค โอ้กำลังไปเหินป่ะใครจะเหินไหม
เหินเหิน เหินไม่เหิน
ไม่กูเห็นฮออยู่เคสดื้อด้วย
ลูกทำงานไต่เป็นนี่ไต่เป็นนี่หน้าเป็นนี่
ลางลงมา หมด
แต่หมดแล้ว
หน้าเราเดียวมาหมดแล้วป่ะ
โอ๊ย มา
เล่นค้างกันเล่นค้าง
เล่นค้างป่ะ
กินแล้ว
มายังไม่กินด้วยเห็น
กินแล้ว หนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
นี่พิษแรงหน่อยพี่เลยวะเนี่ย
ไม่ไฮคีล้วนๆเลยที่พิษไปอ่ะ
คิดว่ามาชน
คนแรงอ่ะ
โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยพี่อันดาอย่าตายนะ
อย่าตาย
โอ้ยใจเย็นพี่วิเชียรพี่วิเชียรใจเย็นพี่ผมเองผมเอง
ยิงโดนมึงเหรอ
ว้า
โทษโทษโทษ
ว้า พี่อันดาไปสอนอกัน
ไปสอน
สอนอปะ
จะมอบยาง
ครับอันเจล
จะมอบยาง
อันเจลรอแล้วอันนี้ว่าอันเจลรอแล้ว
ไม่ต้องยิงแล้วไปสอนอ พี่อันดามีป้าหวานอันเจล อันเจลไปเลยดีกว่า แต่รถก็พังอยู่แล้วอ่ะ อันเจลค่ะมามา
เอดาไปทำคดีอะโบนัส
เร็ว
อุ้ย
คุณอาอุ้ย มาม่าเป็นไรหรือเปล่า
เจ็บหัว
เจ้าหน้าที่มาม่า
วิ่งไปไหนมารับผมหน่อยผมเจอ
ไอเด้อ
พิเศษ
จะน้องโรคจิต อันเจลครับ
สี่แยกสอนอผมเจอเทคนิคพิเศษในการลงจากที่สูง
โอ้ยพี่กล้วยไปอีกแล้ว
ไปไหน
ไปอีกแล้วเหรอ
ไปฮ่องกง
พิมพ์ดีกว่าไอ้กล้วยกะ
ให้โดนใบ
จะไม่น่าเชื่อตรงไม่โดนใบนี่แหละ
ทำไม่ได้เปรียบคนอื่นโดนใบนะ
กูยังไม่หักนะไอ้นี่ไปก่อน เอาไปก่อน
ดื้อบ่นด้วยว่าดื้อเหนื่อยดื้อท้ออ่ะดื้อบ่นแล้วอ่ะดูดิ
ขา
มาม่ามีคนสอนหนูมาหมามาแป๊บนึงนะมาแป๊บ
ว่าแปลกๆเมื่อวานมันไปฝากร้านไว้กับใครอ่ะ
ต่อที่จาขอบ
อ่ะกูรอดูละอ่ะมีคนสอนอะไรมากูรอดูละตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ มันก็อาจจะสอนดีก็ได้ ฝากตอนไล่เคสอุ้มไง
เดี๋ยวรอดูคิดอยู่นะทายคิดอยู่นะหาอยู่นะ
ลูกฉันเป็นคนดี
อะไรอ่ะ
เพี้ยนะ เดินท่านี้หมาเพี้ยนะ เพี้ยนะ ทำไมหนูเดินท่านี้
มาทำไรอ่ะ หนูไม่ทำงานแล้วหนูจะไปจบพวก
โอ้ยกูบอกมึงแล้วว่ามึงฝากหลานไว้กับจาขอบเนี่ยไอเวน
เดี๋ยวพูดว่าอะไรนะ ไม่ทำงานแล้วจะไปจกปูนกับลุงขอบ
ใช่มา มาเป็นแค่การแสดงมา
อ๋อการแสดง อืม
มาลุงขอบสอนมาดีหรือเปล่า
สอนดีมากสอนดีมากเลย
ลุงบอกว่าหนูเป็นเด็กดี 100% เลยอะมาทำท่าเนี้ยแล้วก็เดินเข้าไปหาม้าแบบเก๋ๆอะแล้วแบบว่า ม้าทำเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องรอคำตอบนะแล้วก็บอกว่า หนูไม่ทำงานแล้วจบบนนุ่งขอบอ่ะ ใช่ นี่เลยอ่ะม้า
แล้วหนูอยู่กับลุงขอบมีความสุขไหมคะ
ก็สนุกดีม้าลุงตลกอ่ะ
ลุงบ้องอ่ะแกบ้อง
ใช่ลุงไม่ค่อยจะเต็มเท่าไหร่
แรงหน้านี้ออกแรงเลยนะแรงเลยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้ด่าอันนี้เป็นความชมอะครับ ใช่ เดี๋ยววันหลังหนูเดินท่านี้ไปหาลุงขอบอะ ว่าไงลุงขอบ
เอ้ยงั้นหนูต้องครั้งหน้าเจอใช่ไหมหนูก็เดินท่านี้เข้าไปหนูก็พูดว่า ลุงคอบ ไอ้กระจอก
อันนี้ม้าสอนใช่ไหมอะ
เปล่าม้าฝากบอกหน่อย
เป็นเด็กดีใช่ไหมอะทำแบบเนี้ย
เด็กดีครับเดี๋ยวมาหาของให้นะหนูอยากได้อะไร
ช็อกโกแลต10 อัน
ช็อกโกแลต10 อันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้มาหนูพูดมั่ว
เอ้า
ไม่ แต่ทำท่าเมื่อกี้ใส่อานี่คืออาเพียนะ
ไหนลองทำใส่คุณอาดิอย่าเพี้ยนลูกกูจริงนะมึงนะ
ไม่เพี้ยไม่เพี้ย ไหนพูดไหนพูดสิเขาสอบไปยังไง
จะไอทำไรอ่ะจะไอทำไรอ่ะยังไม่ทำแล้วฟ้ามันจะไปจกปูอยู่ของฟ้า
ลิ้นเป็นอะไรอ่ะลิ้น
ก็หนูทำเสียงแมนไง
อ๋อทำเสียงแมน
ใช่เสียงอุ้ยหิวข้าวอ่ะหนูไปซื้อข้าวก่อนนะ
ไม่ต้องไป
จุ๊ม มาม่ามีเหรอครับ ขอบคุณครับมาม่า
ม้าเป็นตู้กับข้าวเคลื่อนที่ค่ะลูก
ลงทานเคลื่อนที่นะ
เกือบตายมาม่าเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหนูมาหาใหม่นะแต่ว่าไม่มาแบบนี้แต่ว่าไม่มาแบบนี้อ่ะ
อ๋อมาแบบเฉิดเฉิด
ได้
ไม่มาแบบกอดอกมาก็ไม่เอานะนี้
จุ๊มมาม่า
จุ๊มค่ะ บ๊ายบายรักหนูนะ
รักมา
เขาโวยวายอะไรกันนะเมื่อกี้
จะดูพี่ศักดิ์ได้เจอาร์ได้อย่าง
ใช่หรอ
ไม่แต่สำคัญเลยมึงเอาอะไรคลิปมึงเอาไปฝากไว้กับคนนั้น
ไม่ก็มันเคสอุ้มอยู่ไงแล้วหอบมันโทรมาพอดีก็เลย มันบอกว่า อยู่กับดื้อก็เลยเออฝากเลี้ยงก่อนตอนแรกมันก็จะไม่ฝากก็เลยบอกให้10,000แม่งรีบรับเลย
ส่งนี้ร้อนเงิน ว่า
เล่อะพี่ขอบมาแน่วันเนี้ย
ยับเลยเหรอ
รับปลาเล็กตัวเท่าไหร่
แต่ว่าตกพลาดไป200นะพี่ขอบแค่นั้นเลย
นั่นเดี๋ยวรับปลาเล็กตัวเท่าไหร่
ไอ้ดื้อ
ขายเท่าไหร่อะ
ไม่พี่ไม่รู้เลย
หนูอยากเอา
พี่มีเท่าไหร่
ออกจากปาก
ลุงหนูไม่ได้ว่าอะไรเลย
เอาออกเสียสิ่งเดียว
อย่าอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเป็นศพแน่
อย่าลุงนี่หนูเอง
บอกเลย ไอ้จ้าไปไหนไม่เห็นไอ้จ้าเลย
ฝากคนในแก๊ง
มาม่าไล่เคสอุ้มมา
ไม่มีแก๊ง
มาม่าเหนื่อยมาก
เพื่อนพี่
แล้วเราทำงานอะไร
โอเคครับ
นะครับ
แล้วเราทำงานอะไร
ไปที่ร้านแล้วแหละ
มาม่าไล่เคสส่วนหนูจบกันชงครับ
ดีๆทั้งนั้นโทรฟ้องไอ้จ้า
เจอกันนะยายา
จบกันชงใช่ไหมจบกันชง
ยาลุงยาลุงลุงหนูขอร้อง
กันชงใช่ไหม
ลุงอย่าบอกมาเดี๋ยวมาเครียดเฮ้ยลุง
กันชงใช่ไหม
ยาลุง ยา โอ้ลุง จ้าลุง
ใครอะดื้อใครอะ
ลุงขอบอ่ะลุงเขาบอก
ไอ้จ้าทำไร
ลุงจะขอ
ลุง
เคสอุ้มอยู่
นายเคสอุ้มอยู่เหรอ
จ้า
เออ
มายุ่ง
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเสร็จโทรกลับ
ไม่เข้าใจเลยว่ามายุ่งอยู่อ่ะ โอ้ลุง
ดื้องอแงแล้ว
ลุงจะขอบสวัสดีค่ะ
หวัดดีอันนี้ใครเนี่ย อนุบาลเดียวกันเหรอ
อาหนูชื่อพยุนอา
พายุเหรอ
อีเมมาอีเมมาบอลุง
อาหรือจะเรียกหนูว่าพยุนก็ได้ฮะ หนูเป็นเพื่อนเด้อ
ลุงจะ
เรียกพายุนแล้วกันพายุนพายุน
พยุนพยุน
โอเคพายุนก็พายุน
พยุนอยู่ใน
นี่คือห้องเดียวกับไอ้ดื้อเหรอ
ลุงคะขอ
หนูเป็นเพื่อนกับดื้อมา
ไอ้ดื้อมันดื้อโอ้โหดื้อมันจะ
ตั้งนาน แล้ว
แต่
อนุบาลสาม
แต่เดิมเป็นหัวหน้าห้องดิแต่เดิมเป็นหัวหน้าห้องดิเดิมปลดอดือลง
ไม่ต้องพูดไอ้เด้อ
พี่จะขอบอันนี้พี่จะขอบไหนอะขอบสระว่ายน้ำหรือเปล่า
ขอบสระใช่แล้วอะไรวะเนี่ยมันขอบสระ ขอบลงขอบสระอะไร
ดื้อช่วยด้วยดื้อช่วยด้วย
พอกันเลยสองคนเนี่ย เฮ้ยพอกันเลยสองคนเนี่ย
ดื้อช่วยด้วยดื้อช่วยด้วย
ขอบทรงขอบสระ ขอบทรงขอบสระ
อารมณ์ไม่คงที่อ่ะไม่ได้กิน
เปล่าเลยหงุดหงิดอารมณ์ดีใครบอกหงุดหงิดฮะ ใครบอกหงุดหงิดเปล่าเลย อารมณ์ดีสุด
ๆไปลุงไปไปฟ้าไปลุงไป
โทษนะครับตรงนี้ใครมีปูนขายไหม
ตามเขา
หนูหาซื้ออยู่
130
แม่เป็นตำรวจลูกเป็นโจรเจริญละ
สภาแข่งมาไหนฮะ
เดี๋ยวลงทะเบียน3วันนี้ครับ18 19 20อาจจะเริ่มวันที่21นะครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไร
ก็เลยโทรหาใช่มันดื้อมากเลยนะบอกไว้ก่อน
ฝากเลี้ยงหน่อยตอนนี้ไม่ว่างเลย
ไม่มีเลี้ยงอะไรทั้งนั้นถ่ายรูปโดยไม่รับอนุญาตลงติดเทรนด้วย
โอเคเห็นแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวให้10,000ฝากเลี้ยงหน่อย
โอเคได้ไม่มีเลี้ยงอะไรทั้งนั้นจัดไป
เลี้ยงดีๆนะ
โอเคได้เลยได้เลย10,000นะโอเค
โอเค
ไม่ได้ค่าเลี้ยงเด็กตั้งหมื่น